สวัสดีครับเอาละฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องลูกสล็อตนะครับผม เอาละฮะวันนี้เราอยู่กันในค่าย พี จี นะครับผมกับเกม Fortune เอ็กซ์ โอ นะฮะหรือว่าวัวทอง เอาละฮะจ่ายแพงสุดจะเป็นเหรียญเงินสามลูกนะฮะแล้วก็ลองมาก็เป็นกล่องใส่เหรียญเงิน อ่า สำหรับเกมนี้นะฮะจะมีฟีเจอร์คูณสิบเมื่อสัญลักษณ์ทุกสัญลักษณ์นะ ทุกช่องนะเป็นสัญลักษณ์เดียวกัน เราจะได้รางวัลแล้วก็ตามด้วยเงินคูณสิบนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะฮะผมเปิดที่ห้าสี่สิบบาท ขออภัยด้วยนะครับ ทุนมา หนึ่งหมื่น บาทครับอื้อหือส้มเข้าครับเพื่อนๆ ไปกันรวดเร็วรวดเร็วมาไหมยังไม่มานะครับผม ไปต่อนะครับมาไหมมาไหมแปลงร่างยังไม่แปลง ยังไม่แปลงนะครับ อ่าอังเปามานะฮะเงินลดเร็วมาก รางวัลก้อนโตมาเท่าไหร่ครับเพื่อนๆโอ้โหแปดร้อยบาท ยังไม่ก้อนโตจริงๆนะครับนี่ยังน้อยอยู่ เด็กน้อยเด็กน้อยเขาเล่นกันแปดร้อยเข้าครับดอกนี้สวยงาม ส้มมาแบบนี้เอ้ยยังไงครับดอกนี้ดอกนี้ยังไงอะฮะ อันนี้ต้อง ต้องจุกอยู่อะผมว่ามีสองพัน โอ้ยพันสอง ไปต่อครับ ตอนนี้เราน่าจะได้กำไรมานิดนึงอ่าได้กำไรมาหนึ่งพันนะฮะ ไปต่อไปต่อเพื่อนๆหืม เลิกงามยามดีนะฮะ เข้าอย่างนี้เข้าอย่างนี้ ฮึบฮึบฮึบ แปลงร่างไหม ยังไม่แปลงนะครับผม ไปขยับเบ็ดมาร้อยยี่นะฮะจัดไปครับเพื่อนๆมา ยังไม่เข้ายังไม่เข้าร่างทอง ไปต่อนะฮะเพื่อนๆตอนนี้ตอนนี้เข้าเนื้อแล้วครับเข้าเนื้อแล้วเอ้ยยังไง level up โอ้โหมา up เลยตอนนี้ครับ ไปครับกำลังลุ้นเลยเมื่อกี้ อ้าวโอ้โหข้างบนไม่เข้า อั่งเปามาครับได้อยู่เพื่อนๆยังไม่เข้านะครับผม ดอกนี้ยังไงครับยัง เมื่อไหร่จะแปลงร่างสักทีวะ มาครับเราไปเร็วๆนะฮะตอนนี้ ฟึบดอกนี้ ดอกเดียวเข้าลายเดียวนะฮะ ฮู้ฮู้ฮู้ สองพันก้อนโตมาเท่าไหร่นะฮะเอ้ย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 สองพันสี่เพื่อนๆสองพันสี่นะฮะเป็น อ๋อ อ๋อกำไรสองพันนะครับมาติดกันครับ มาติดกันครับ สองพันสี่สองดอกติดครับสี่พันแปดเพื่อนๆสี่พันแปดนะฮะตอนนี้กำไรประมาณ สี่พัน ห้าพันครับผม โอเคนะฮะวันนี้ผมขอพอกับเกมนี้ก่อนดีกว่านะ คือเราหยุดเกมนี้ก่อนดีกว่า และเดี๋ยวเราไปลุยเกมอื่นกันต่อนะฮะ เพราะว่า รางวัลออกสองทีติดแล้วนะฮะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเล่นต่อไปอาจจะโดนดูดเงินได้นะฮะ เรากดเทอร์โบด้วย เงินลดค่อนข้างเร็วนะฮะ อ่า แต่ถ้าใครอยากแตกแบบผมนะฮะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยนะครับ เอาละครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ